ก็สำหรับเทปในวันนี้นะครับ เรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ว่าด้วยเรื่องของความทุกข์ในใจ ก็อ่านคำเตือนกันก่อนนะครับ ก็คือสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับกับคนที่กำลังอยู่ในสภาวะทางจิตใจหรือว่า สภาวะซึมเศร้านะครับ เพราะว่า เราเองที่ผลิตตัววิดีโอคอนเทนต์นี้นะครับ ก็บอกเลยออกตัวไว้ก่อนว่าไม่ใช่นักจิตวิทยานะครับ แล้วก็ วิชาจิตวิทยาของผมเองนั้นก็ได้เพียงเกรด C บวกนะครับเท่านั้นนะครับ ดังนั้นแล้ววิดีโอนี้ก็จะเป็นเพียงแค่เป็น opinion เป็นเรื่องของการสังเคราะห์เรื่องราวที่เราได้เรียนรู้และเติบโตมานะครับแล้วเราก็อยากที่จะมาลองแบ่งปันในประเด็นนี้ดูนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ มีเรื่องหนึ่งครับที่เราสงสัยมากว่าทำไมเวลาที่เราแบบไปถามอาจารย์ที่เกี่ยวกับด้านจิตปัญญานะครับ อย่างอาจารย์ชัชวาลศิลปกิจนะครับ ที่ศูนย์จิตปัญญาศึกษามหิดลนะครับ ว่าเรามีความทุกข์จังเลยนะ เราเศร้า เราเบิร์นเอาท์มากนะครับ เราควรที่จะทำอย่างไรให้เรากลับมา refreshing ตัวเองให้สามารถที่จะกลับมามีความสุขอยู่กับสิ่งที่เราเนี่ยอยากที่จะทำหรือว่าครั้งหนึ่งเคยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราเนี่ยมี passion กับมันมากๆนะครับ สิ่งที่อาจารย์หมอนั้นได้อธิบายให้เราฟังนะครับ มันก็จะยิ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นงงขึ้นไปอีกนะครับว่า ความจริงแล้วเรื่องของความทุกข์ กับเรื่องที่ความสุขเนี่ย มันเป็นคนละเรื่องกันนะ การที่เราทุกข์ การที่เราเครียด การที่เราเบิร์นเอาท์ มันก็เป็นเพียงสภาวะหนึ่งในจิตใจของเราเท่านั้น ที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับสภาวะนี้ ไม่ใช่เพื่อที่จะบอกว่าจะต้องไปหาความสุขนะแต่ว่าเพื่อที่จะเข้าใจธรรมชาติของความทุกข์เหล่านั้นต่างหาก หลังจากจบประโยคนี้ของอาจารย์หมอแล้ว ผมก็พบกับความงงเลยครับ เพราะว่า นอกจากที่เราจะไม่ได้คำตอบจากเรื่องนี้แล้วเนี่ย เราก็จะงงขึ้นไปอีกว่า มันเป็นอะไรกันนะทำไมสิ่งสองสิ่งนี้ถึงไม่เหมือนกัน โอเค อย่างน้อยที่สุดนะตอนนี้เราก็ยังรู้ว่า สิ่งที่เราทุกข์เหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เราคนเดียวเท่านั้นที่ทุกข์นะครับ แล้วก็ ใครๆก็สามารถที่จะทุกข์ได้ ที่เราพูดตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ต้องการที่จะบอกว่าใครๆก็ทุกข์นะ เราจะได้รู้สึกว่าเหมือนมีเพื่อนนะ ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดาย อันนั้นก็พูดตามตรงว่ามันไม่ค่อยช่วยอะไรเราเท่าไหร่ เพราะว่าความทุกข์ของเรากับความทุกข์ของเขามันไม่เหมือนกัน มันไม่เซมติงกัน มันไม่ใช่เรื่องที่ใครจะสามารถที่จะเข้าใจ ได้อย่างถ่องแท้ด้วยกัน นะครับแต่ว่าถ้าเรามองไปยังคนที่ประสบความสำเร็จบนโลกนี้ดูล่ะ เราไม่รู้ว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยจะมีความสุขไหมนะแต่ว่าการที่เขาเดินทางมาจนถึงจุดที่เราเรียกว่าประสบความสำเร็จได้เนี่ย ก็ผ่านอะไรมามากมาย เราลองนึกย้อนกลับไปครับหลายๆเรื่องที่พวกเขาผ่านมาก็ จากเท่าที่เราอ่านในพวกหนังสืออัตชีวประวัติต่างๆเลยว่าตามบทสัมภาษณ์หลายคนเกือบตายครับ หลายคนก็ล้มละลายมาแล้วหลายคนก็ชีวิตพังพินาศมาถึงวันที่ ทุกอย่างนั้นผ่านไป คนเหล่านี้คือคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดบนโลกคนหนึ่ง พวกเขาเผชิญปัญหาตั้งแต่เล็กครับ เผชิญกับความพลิกผันของโชคชะตาตั้งแต่วันแรกที่เขาตั้งตัว สุดท้ายมันเป็นบทเรียนในชีวิตเขา อยู่ๆคำคำหนึ่งของคนสองคนที่พูดไว้คล้ายๆกันนะครับกับคนหนึ่งเป็นอาจารย์สมัยมัธยม นะครับที่เขาเคย เป็นคนที่คอยเป็นโค้ช นะครับในการแข่งขันกีฬาสีกับอีกคนหนึ่งก็เป็นโค้ชเหมือนกันแต่ว่าเป็นโค้ชของนักฟุตบอลทีมชาติชุดเยาวชนนะครับอย่าง โค้ชอรุณตุลวัฒนางกูล นะครับก็ปั้นทีมเยาวชนไทยไปแข่งในระดับโลกเนี่ยมาก็มาก ทั้งสองคนพูดไว้คล้ายๆกันครับประมาณว่า ให้ซ้อมจริงอ่ะให้ซ้อมให้เหมือนจริงทุกรอบนะฮะ วันแข่งเนี่ยเราจะมั่นใจมากขึ้น วันนั้นเนี่ยมันดูเป็นคำพูดที่เท่มากเลยนะครับแต่พอเป็นโค้ชที่เป็นโค้ชฟุตบอลพูดเหมือนกันเนี่ยแล้วเป็นโค้ชที่ยิ่งพาทีมไปแข่งในระดับโลกมาแล้วด้วยเนี่ย ต้องพาเด็กไทยต้องพาเยาวชนไทยไปแข่งในแมตช์ใหญ่ ไปเจอกับต่างประเทศ พวกเขาเป็นคนที่เป็นระดับแชมป์มัธยมนะฮะเป็นตัวท็อปของประเทศนะฮะกลายเป็นว่าเขาต้องเผชิญหน้ากับความกดดันอย่างรุนแรง แล้วก็จัดการสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ดีจะส่งผลนะฮะต่อฟอร์มการเล่นที่ตกลงไปตามสภาพจิตใจ การแข่งขันกีฬาก็คือการ reflection นะฮะหรือว่าการสะท้อนภาพที่เร็วมากนะครับ เพราะว่าการไปแข่งแล้วเนี่ยไปเจอประสบการณ์ที่เราควบคุมอะไรไม่ได้เลยแล้วสภาพจิตใจของเราเนี่ยรับมือกับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เราถึงเรียกมันว่าความกดดันซึ่งโค้ชอรุณเองเนี่ยครับก็ได้เล่าว่าเบื้องหลังของแนวคิดของประเทศที่เก่งในเรื่องของกีฬาเนี่ยมากๆหรือเก่งในเรื่องของกีฬาฟุตบอลมากๆเนี่ยคือการส่ง นักฟุตบอลนะครับเด็กๆนะครับออกไปแข่งในระดับลีกระดับประเทศให้มากขึ้น แพ้ชนะไม่สำคัญครับ สำคัญที่เก็บประสบการณ์และชั่วโมงบิน จะทำให้เขาเนี่ยมีตัวเลือกนะครับของนักฟุตบอลที่ มีสภาวะมีประสบการณ์ทางสภาวะจิตใจที่มั่นคงแล้วเนี่ย จำนวนมากในการที่จะไปแข่งในแมตช์ใหญ่ระดับโลกอย่างเช่นฟุตบอลโลกอย่างเงี้ยครับ คือการให้ออกไปเผชิญกับความกดดัน ความพ่ายแพ้ ความเจ็บปวด ความผิดพลาดให้เยอะเสียตั้งแต่วันที่ยังเป็นเด็ก เมื่อพวกเขาเนี่ยก้าวขึ้นสู่ลีกที่สูงขึ้นเขาจะจัดการทุกอย่างได้ดีขึ้น กีฬาฟุตบอลครับกับการใช้ชีวิตก็จะมีบทเรียนที่คล้ายกันอยู่เรื่องหนึ่ง นะครับก็คือเรื่องของการล้มเหลวให้เร็ว ผิดพลาดให้เร็ว เรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้นแล้วกลับมาให้ได้ นี่แทบจะเป็นแนวคิดของคนที่ทำสตาร์ทอัพนะฮะกันเลยทีเดียว เพราะว่าแนวคิดหลักๆของสตาร์ทอัพทั่วโลกก็คือ ล้มให้เร็ว เรียนรู้ให้เร็ว แล้ว fail fast นะฮะแล้วรีบกลับมา แล้วรีบสเกลในสิ่งที่สามารถที่จะมองเห็นแล้วว่ามีอนาคต นะครับ อีกหนึ่งประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่ผมได้ไปถามคำถามกับคุณโทนี่วูซัมหรือว่าดร.ทักษิณชินวัตรนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่เรียกได้ว่าโลดโผนที่สุดคนหนึ่งของไทย นะครับมีชีวิตที่ตั้งแต่จุดต่ำที่สุดนะครับไปจนถึงจุดที่สูงสุดอย่างการเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับหลักคิดของคุณโทนี่นะครับได้แนะนำเอาไว้นั้นอย่างคมคาย ศึกษาให้รู้จริงแล้วเราจะไม่กลัว ถ้าผิดหวังแล้วต้องรู้จักปล่อยวาง และหายุทธศาสตร์เพื่อที่จะ bounce back ให้แรง อย่า set back อย่ายอมแพ้ เป็นข้อสรุปจาก status นะครับของพี่ไว้ชาคริตจันทร์รุ่งสกุลนะครับ การไม่ยอมแพ้ เป็นเรื่องของคนที่มีความมุ่งมั่นครับ ประสบการณ์ที่พบเจอจากอดีตนะครับ ทั้งพลาดพลั้ง ทั้งผิดหวัง ยิ่งล้มเหลวยิ่งบ่อย ยิ่งจัดการตัวเองได้เร็วมากยิ่งขึ้น ยิ่งพัฒนาตัวเองได้มากขึ้น ก็เหมือนกับเรื่องของจิตใจครับ ถ้าเราไม่เคยพบเจอความผิดหวังบ้างเลย เราจะไม่มีทางรู้และเข้าใจเลยว่าความผิดหวังนั้นเป็นอย่างไร ที่เราฝึกจิตใจให้เข้มแข็ง คือการเอาตัวเองไปอยู่ในความยากลำบาก ความกดดัน เพื่อที่เราจะได้รู้และเข้าใจ ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นปรัชญาของพุทธอย่างมาก พระอาจารย์หลายท่านจะพูดเสมอว่า ให้เราเนี่ยเผชิญหน้ากับความทุกข์ เรานั่งสมาธิแล้วเรารู้สึกเราทุกข์ไหมเราทุกข์นะ เพราะเราต้องรับรู้ถึงความเจ็บปวดเนาะ นั่งแล้วขาชา นั่งแล้วเหน็บชา อันนี้เป็นกุศโลบายในอดีต นะฮะของพระผู้ใหญ่เองที่มองว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยจะทำให้คนเรามีความอดทนมากขึ้น แล้วก็เข้าใจโลกมากขึ้นว่าโลกเรานั้นเนี่ยก็เป็นอย่างนี้แหละ เคสของคุณโทนี่ก็เหมือนกันครับ คือคนที่ผ่านความล้มเหลว อยู่กับแรงเสียดทาน อยู่กับความกดดัน ผ่านบทเรียนมามากกว่าคนอื่นๆทำให้เขามีวันนี้ เป็นบทเรียนชีวิตที่คนประสบความสำเร็จทั่วโลกนะครับ ต้องเผชิญ เคยไหมที่เมื่อเราต้องเผชิญสิ่งที่ยากลำบากในวันที่เราเป็นครั้งแรก ๆ หรือว่าในวันที่เรายังเป็นเด็กเนี่ย มันดูเหมือนเป็นสิ่งที่ยากเอาซะเหลือเกิน แล้วเราเหมือนจะผ่านพ้นมันไปไม่ได้ แต่พอวันที่เราผ่านมันไปได้แล้ว แล้ววันนี้เนี่ยเรามองย้อนกลับไปในอดีต หรืออุปสรรคเดิมของเรา เราจะพบว่าเรื่องมันก็แค่นิดเดียวเอง ปัญหาในวันนี้ใหญ่กว่าตั้งเยอะ และแน่นอนครับ เมื่อเราผ่านปัญหาในวันนี้ไปได้ และตัวเราเองในอนาคตก็คงจะมองว่านี่คงเป็นปัญหาที่แบบง่ายนิดเดียวแหละ นอกจากการมองกลับมาแล้ว การจะมีบทเรียนชีวิตให้เราได้เนี่ย ก็จะต้องมีเรื่องของการตกผลึกทางความคิดนะฮะกันบ้างนะฮะทำให้เราเนี่ยเรียนรู้แล้วก็ตั้งคำถามกับชีวิตว่าอะไรคือสิ่งที่ ถ้าเราทำได้ดีกว่านี้เนี่ยมันจะง่ายกว่านี้ หรือว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เราเป็นตัวเราเท่าไหร่นัก อันนี้อาจเป็นคำถามที่เราไว้ใช้ทำความเข้าใจกับปัญหาต่างๆนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากที่จะเริ่มทำอะไร เพราะว่ากลัวความผิดพลาด มีคำหนึ่งครับของคุณไว้ชาคริตจันทร์รุ่งสกุลที่เป็นโค้ชที่เราแอบคอร์สแอบเรียนฟรีกับเขามานานแล้ว นะฮะจนวันหนึ่งก็ได้มาทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้จริงๆเนี่ยเวลาที่เราไม่กล้าที่จะเริ่มลงมือทำอะไรใหม่ๆ สิ่งที่คุณไว้ชาคริตเองได้กล่าวเอาไว้เนี่ยฮะแล้วก็ค่อนข้างเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากๆเลยเรื่องหนึ่งก็คือ ให้เราลองนึกถึง ภาพของวันที่ ทุกอย่างเป็น worst case ที่สุด ใช่ฮะให้เราคิดถึง worst case ที่สุดที่เราคิดว่าเราจะต้องเผชิญมัน เมื่อเวลาที่เราทำแผนแล้วทุกอย่างต้องล้มใหม่ต้องโละใหม่ ก็อย่างมากถ้ามันไม่ผ่านแล้วก็วนกลับมาทำงานใหม่ถูกไหมฮะ พอเราเริ่มที่จะมองเห็นว่าปลายทางของมันเนี่ย ของทุกอย่างในรูปแบบของ worst case เนี่ย worst case scenario มันเป็นยังไง เราก็จะเริ่มทำใจยอมรับ แล้วก็มองหาวิธีการที่จะหาทางออก เพื่อไม่ให้เดินไปสู่จุดนั้น หรือเตรียมใจไว้แล้วว่า ถ้าเดินไปสู่จุดนั้น เราจะดำเนินการก้าวต่อไปของเราอย่างไร แต่กับเรื่องจิตใจนะครับ บางครั้งมันก็เป็นอะไรที่มวลๆอยู่นะฮะ เราอาจจะเริ่มถามตัวเองเบาๆว่า วันนี้เรารู้สึกยังไงนะ ยังไม่ต้องหาเหตุผลกับมันก็ได้ครับ หรือว่าเมื่อคืนนี้เรา เป็นยังไง เมื่อวานนี้เป็นอย่างไร เราคิดอะไรอยู่นะฮะ อะไรที่เราสามารถที่จะควบคุมได้ อะไรที่เราควบคุมไม่ได้นะฮะ หรืออะไรที่เป็นเรา อะไรที่ใช่เราแน่ๆ เท่าที่เราสรุปได้ในวันนี้นะครับ ไม่มีใครเลยที่พูดถึงเรื่องของความสุขกับเรานะฮะ ทุกคนล้วนที่จะพูดถึงเรื่องของความทุกข์กันทั้งนั้น แต่ว่าพูดกันไปคนละมุมมอง และทั้งหมดนี้ก็คือชีวิตของเราครับ ชีวิตที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกับสิ่งต่างๆ ไปเรื่อยๆ ทำความเข้าใจในแง่คิดในแง่มุมต่างๆ ของชีวิตของการเรียนรู้ เข้าใจและผ่านมันไปให้ได้ เรื่องที่ยุ่งยากหรือเรื่องที่วุ่นวายในวันนี้เนี่ยก็ลองทำความเข้าใจกันดู เราอาจจะเห็นมุมมองอะไรใหม่ ๆ ของชีวิตของเราก็ได้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับช่องของเรา BOOM C&M นะครับก็เราจะมีคอนเทนต์ที่เป็นสาระแล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจ นะครับมาให้ท่านผู้ฟังนะครับแล้วท่านผู้ชมนะครับได้ติดตามกันตลอดปีนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปแล้วนะครับพบกันใหม่เทปต่อไปครับ จะเป็นอะไรนั้นก็ติดตามได้ในวาระไอเดียแห่งชาติครับ